ใส่ขี้วัวหรือปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนเยอะเกินไปนั้นกล้วยก็จะเป็นโรคตายพายหลายคนไปเข้าใจผิดพอโรคไตพายเนี่ยมันจะไปเกิดอาการเน่าไส้แล้วทำให้อาหารส่งไม่ขึ้น พออาหารส่งไม่ขึ้นเสร็จมันก็จะมีแมลงไปวางไข่ตรงไส้กล้วย พอต้นมันตายเราไปตัดต้นปุ๊บเราก็จะเห็นหนอนที่ในในโคนไอในไส้มันแล้วก็บอกอ๋อหนอนทำให้กล้วยเน่าแล้วทำให้มันตายแต่จริงๆไม่ใช่หนอนมันมาทีหลังคือแมลงเนี่ยมันจะออกมันจะออกไข่หรือจะให้มันมีลูกเนี่ยมันจะดูว่าลูกมันมีแหล่งอาหารไหม ฉะนั้นพอกล้วยมันเน่าอันนี้เน่าก็คือเป็นอาหารของหนอนมันก็จะไปไข่ทิ้งไว้แล้วทำให้เกิดหนอนพอต้นตายเราไปตัดพอดีมันกำลังเป็นหนอนไอ้หนอนนี่แหละทำให้มันตายแต่ไม่ใช่มันเกิดจากไส้มันเน่าก่อนแล้วมันถึงเกิดหนอนนั้นหลายคนก็เข้าใจผิดอาจารย์จะเอายาเข้าไปใส่ให้หนอนตายได้ยังไง เออจะเอาเข้าไปใส่ยังไงนะหนอนมันอยู่ข้างใน มันไม่เกี่ยว นะครับมันเกิดจากไส้มันเน่าแล้วแมลงมันแทรกตัวเข้าไปนะครับงั้นท่านต้องแก้ที่เหตุเนาะหนึ่งก็คืออย่าไปปลูกในดินเหนียวสองอย่าให้น้ำขังสามอย่าไปใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนมากเกินไป นะครับกล้วยผลแตกเกิดจากได้รับน้ำกระทันหันเนาะท่านไม่เคยไปรดน้ำอยู่ๆวันดีคืนดีฝนตกมาผลมันจะแตกเพราะในน้ำฝนมีไนโตรเจนนะฮะกล้วยมันจะชอบแล้วมันจะทำให้ผลแตก ไม่มีเวลาลงรายละเอียดเนาะ ข้ามไปเลยแล้วกัน อันนี้การการแต่งกลิ่นกล้วยเนาะทำให้กล้วยเป็นกลิ่นทุเรียนมะลิอะไรก็ว่าไป นะ ก็ถ้าใครจะลองไปทำดูก็ได้เนาะก็มีสกอตเทปมีสลิงฉีดยามีกลิ่นกลิ่นพวกนี้เป็นกลิ่นใส่ขนมนะมีอย.ใช้ได้อันนี้เป็นท่อตันอันนี้เป็นท่อกวงอันนี้เป็นสำลี นะครับเวลานั้นเราก็พอเห็นกล้วยมาออกปีมาปุ๊บเราก็เอาท่อที่กวงเนี่ยแทงเข้าไปในต้นมันแล้วก็หมุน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 พอไปถึงไส้มันเนี่ยมันจะหมุนมันจะฟรีละมันจะหมุนไม่เดินก็ดึงมันออกดึงมันออกเสร็จปุ๊บก็มาแทงเอาไส้มันออกนะฮะ ดูในรูปนะแทงไส้มันออกเสร็จปุ๊บท่านก็ดูดน้ำยาขึ้นมานะครับสิบห้าซีซีแล้วก็ฉีดมันลงไป นะเอาไส้มันใส่เอาสำลีจุ่ม ปิดปุ๊บ มันก็จะพากลิ่นขึ้นไปที่ลูกมัน ท่านจะอยากกินกลิ่นอะไรมันก็จะพาขึ้นไป นะกลิ่นทุเรียนกลิ่นขนุนมังคุดอะไรก็ว่าไปเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ ท่านหาถุงใส่แกงอะเนาะถุงที่ใส่แกงเนี่ยแล้วท่านหากลิ่นมาเนาะสิบห้าซีซีใส่ไปแล้วก็ใส่น้ำไปสักห้าซีซีใส่ไว้ในถุงเตรียมไว้เลยเนาะพอไอ้กล้วย ไอ้ไอ้เครือนี่มันสุกปุ๊บเนี่ย ฟันเครือมันลงมาปุ๊บท่านรีบเอาถุงที่มีกลิ่นเนี่ยครอบไอ้ตรงรอยฟันแล้วหาอะไรผูกไว้แต่อย่าผูกแน่นเนาะกล้วยมันช้ำง่ายผูกแค่พออยู่เนาะแล้วก็ยกถุงตั้งไว้เนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงมันจะดูดน้ำกลิ่นนั้นเข้าไปที่ลูกมันหมด เนาะในนี้กล้วยท่านจะให้เป็นกลิ่นอะไรก็ได้มะละกอก็ทำได้นะเด็ดมันมันทั้งก้านแล้วก็กลิ่นใส่เข้าไปอันมะละกอกลิ่นกล้วยก็มีอะไรก็ว่ากันไปเนาะทำเพ ขนุนกลิ่นกล้วยก็ทำได้เนาะแต่ขอให้รีบทำเนาะตัดปุ๊บเซลล์มันยังไม่ทันตายมันยังดูดน้ำอยู่มันทำได้หมดนะครับ กล้วยออกกลางต้น ทำได้ไหมได้ฮะ กล้วยเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะก่อนที่มันจะออกลูกเนี่ยออกปลีมาเนี่ยใบมันจะสั้น นะมันจะมีใบสั้นอยู่สองใบ ใบสั้นแรกขึ้นมาปุ๊บปลีมันจะเริ่มแทงจากโคน ถ้าท่านสังเกตดีๆปลีมันถึงไหนต้นมันจะอ้วนขึ้น ปลีมันเคลื่อนมาถึงตรงไหนต้นมันจะอ้วนขึ้นเราจะเห็นเลย นะครับฉะนั้น ถ้าเราอ่าเนี่ยปลีมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีใบสั้นสองใบใบนี้สั้นใบหนึ่งกับใบตรงนี้สั้นอีกใบหนึ่งนะฮะอันพอเราเห็นใบสั้นมันออกปุ๊บเนี่ย เนาะ ท่านก็หาไม้เลย นะครับ ต้นอย่างนี้เนาะพอเห็นใบสั้นออกปุ๊บเนี่ยท่านก็หาไม้แทงเข้าไปตัดไส้มันเนาะ เป็นไม้ ไม้แบนไม้กลมอะไรก็ได้แทงเข้าไปตัดไส้มันแล้วก็หาอะไรปิดไว้หน่อยพอปีมันขึ้นมาถึง ปีมันขึ้นมากับไส้มันเนาะขึ้นมาถึงมันไปไม่ได้ ทางตัน มันต้องหาทางออกงั้นท่านเงยไม้ไว้ทางไหนมันก็จะออกทางนั้นเนาะท่านเงยไว้ทางนี้มันก็จะออกทางนี้ งั้น มันต้องหาทางออกจนได้มันไม่ไม่มันไม่ออกไม่ได้เนาะมันดันข้างล่างขึ้นมานะฮะอันกล้วยเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าเราจะทำให้เครือมันออกไปทางเดียวกันหมดได้ไหมได้ก็คือท่านฟันแผลไว้ทางไหนมันจะออกตรงข้ามเขาเรียกลูกไก่แม่ นะมันมีแผลตรงไหนมันจะออกออกเครืออีกแถบหนึ่ง แต่ถ้าวิธีจะทำให้มันออกตรงนี้ก็คือท่านเงยทางไหนไว้มันก็จะออกทางนั้นนะครับ เนี่ยมันก็จะออกมากลางต้นเนาะเอาไม้แทงเข้าไปเนาะ มันก็ออกนะฮะ ทีนี้อันนี้ ตัดมันครึ่งต้นเลยก็ได้มันก็ออกมาอย่างนี้เนาะ แต่อย่าไปทำข้างทางแล้วกันนะธูปเทียนเต็มเลยนะบอกก่อน <laughs> อีกวิธีทำให้ต้นเตี้ยอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเขาจะขุดหลุม กว้างเมตรหนึ่งลึกเมตรนะฮะแล้วก็ต้องเป็นดินทรายเนาะหาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักรองแล้วก็กล้วยปลูก ท่านจะปลูกคว่ำปลูกหงายก็ได้พอมันพ้นปากบ่อมันจะออกลูกฮะ อันนี้ก็ทำให้มันเตี้ยลงการที่ทำให้มันเตี้ยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องค้ำเก็บง่ายเนาะอย่างเนี้ยในรูปเนี่ยนะฮะปลูกในหลุมเนาะ เนี่ยมันก็จะออกเครือมาหลังจากพ้นหลุม นะฮะเนี่ยมันก็จะสูงแค่นี้ออกเครือแล้วเห็นไหมเขาปลูกในหลุม นะครับก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะฮะ อ่ะเรื่องกล้วย นะฮะ อันนี้เป็นกล้วยหินเนาะกล้วยหินเนี่ยมันจะไม่มีหน่อ อันนี้กล้วยปีตั้ง นะที่สวนนี่มีสารพัดไอ้กล้วยหินเนี่ยเขาไว้เลี้ยงนกกรงหัวจุกเนาะถ้านกกรงหัวจุกกินแล้วเนี่ยเสียงมันจะดี นะแต่คนกินแล้วเสียงดีเปล่าผมยังไม่รู้เนาะผมว่าจะลองกินดูสักทีกล้วยหินมันไม่มีหน่อมันต้องขยายพันธุ์ด้วยเม็ด นะครับอันนี้ก็เป็นต้นที่สวน นะครับ มีเนื้อเหมือนกันเนี่ยครับ เนาะ แต่ตะกี้กล้วยตานีเนาะ อ่ะมีอะไรถามเรื่องกล้วย มีไหมครับ พอดีเวลามันน้อยจริงๆเนาะถ้าไม่งั้นก็จะมีลงรายละเอียดได้ในหลายเรื่องเรื่องข้าวไม่ได้พูดเลยเสียดายนะเรื่องข้าวเนี่ยเพราะจริงๆตอนนี้การทำนาเนี่ยมันมีเทคนิคใหม่ๆเยอะเลย นะครับอันมันน่าเสียดายเวลามันไม่ได้จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะต้อง กลับไปเอาต้นไม้มาเพิ่มด้วยนะ ก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่รู้ทางอาจารย์นันก็จะมีเวลาให้ไหมถ้ามีก็อาจจะมาคุยเรื่องข้าวให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้การทำนาเนี่ยเขามีการทำนาแบบใหม่ แล้วตอนนี้ผมกำลังรณรงค์ให้ชาวนาเนี่ยเลิกขายข้าวเปลือกให้ขายข้าวปลูก เพราะว่าข้าวเปลือกข้าวปลูกใช้เวลาเท่ากันแต่ข้าวเปลือกถูกกว่าข้าวปลูกครึ่งหนึ่ง นะครับงั้นเราก็จะมีวิธีว่าถ้าเราจะทำ พันธุ์ข้าวเปลือกทำพันธุ์ข้าวปลูกเองโดยไม่ต้องซื้อ เราจะบอกให้เกษตรกรเนี่ยดำนาด้วยข้าวต้นเดียว ก็คือ อแทนที่เราเคยดำสามต้นห้าต้นเนาะให้ดำด้วยต้นเดียว เวลาเพาะกล้าเนี่ยหว่านหว่านกล้าให้มันห่างหน่อย นะครับแล้วก็ถอนตอนกล้าอายุไม่เกินสิบห้าวันรีบถอนแล้วรีบดำเลย แล้วดำนาด้วยข้าวต้นเดียวเนี่ยการดำนาด้วยข้าวต้นเดียวเนี่ยข้าวที่ปนมันจะเห็นชัด อันการที่เราดำนาสามต้นห้าต้นถ้าข้าวปนเราไม่รู้ว่าต้นไหน แต่ถ้าเราดำนาด้วยข้าวต้นเดียวเราจะเห็นเลยว่าต้นไหนปนต้นไหนเป็นข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็เอาออกนั้นเราก็จะเหลือแต่พันธุ์แท้เราก็ไว้ทำพันธุ์ได้นั้นเราก็จะขายข้าวปลูกแทนข้าวเปลือกนั้นชาวนาถ้าขายข้าวปลูกได้มันได้ราคารัฐบาลไม่ต้องมาจำนำนะครับนั้นมันก็จะช่วยชาวนาได้แล้ววิธีการเกี่ยวกับเรื่องโรคแมลงเนี่ยในนาเนี่ย มันมีวิธีที่แก้ได้ไม่ยากเลยง่ายๆนะแต่วันนี้ เวลาหมดจริงๆนะครับต้องขออภัยเนาะ ก็มีใครจะถามอะไรอีกไหมฮะถ้าไม่มี <laughs> มีไหม ขอเบอร์ มองเห็นไหมเนี่ย ใครมีปัญหา โทรมาถามได้เนาะหรือจะไปส่งเมลหรือใครจะไปดูใน YouTube ใน Google อะไรก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเมลนี่จะช้าหน่อยนะนานๆผมจะได้เข้าไปเปิดสักทีไม่มีเวลาจริงๆนะครับโทรศัพท์ก็หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะ เลยหกโมงแล้วอย่าโทรนะจะนอน <laughs> โอ้วันนั้น ลืมปิดโทรมาเกือบห้าทุ่ม ดีใจโทรติดเนาะไอ้เราก็งวงเงียงวงเงียขึ้นมารับโทรศัพท์ มีอะไรครับอาจารย์ทองใช่ไหมครับ ผมจะถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันพุธเนี่ยผมจะปลูกมะนาวจะได้ไหม หายง่วงเลยผม <laughs> ก็ เนาะติดต่อหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอ่ะถ้าไม่มีอะไรขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ
จะเข้าไปชมสวนไปดูสวนได้ไหมคะ
ได้ทุกวันนะ
อ๋อคือแล้วมันคือแบบไปนอนค้างหรือว่ายังไงคะ